ลุยฝนไปทำงานครับ <laughs> ลุยฝนไปทำงานพี่น้อง ตกก็ไปคือเก่า ดูนะ ฝนตกอ่ะ ลุยครับ ลุย <laughs> เดินไปบ่ไกลครับ ปากซอยครับ ใกล้ๆ นะ อากาศดีครับแล้วมื้อนี้ เย็นสบาย อ้าว ให้กำลังใจคนทำงานนะครับ ฝนตก ซอยอย่างนี้ ซอยบ่มีคนออกเลย ตกแต่เช้าพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ โอ้ย ตกแต่เช้าครับ ผมเดินเอาเลยมื้อนี้ <laughs> โอ้ย เป็นอุปสรรคคือกันเด้อ ฝนตกนี่ บ่ ถ่ายคลิป <laughs> ถ่ายคลิปให้พี่น้องกัน เอ้ย ตกดี เพิ่งตกครับ บางแคนี่ หลาย เป็นเดือนแล้วบ่ตกเนี่ย นะ อ๋อ คนก็ทยอยออกไปลุยน้ำลุยฝนไปแล้วล่ะ ฝนตกครับ ฝนตก อ้าว เบาลงแล้วเด้อพี่น้องบัดนี้ แต่สิบ่หยุดง่ายดอก อาจจะตกเบาๆ นี่ละ เบิ่งฟ้าครับ เบิ่งฟ้าพี่น้อง ใส่สิหมดมื้อแล้วมื้อนี้ บ่มีวี่แววฟ้าเปิดเลย เพิ่งตกตอน 6 โมงเช้าแล้วครับ ให้กำลังใจทุกคนนะครับ ดูแลเจ้าของนะครับ ฝนตก งานก็ต้องทำครับ <laughs> จำเป็นแล้ว ครับผม <laughs> โอ้ เย็น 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 ยามเพิ่นทักทายครับ ทางฟ้าฮ้องนะครับ เอา ฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ สู้ๆ ครับ สู้ไปนำกันพี่น้อง